ทุบไม้ครับทุบไม้สักราชใหม่แล้วก็ต้องทุบไม้แต่ห้ามตายนะครับเพราะถ้าตายปุ๊บซีรีส์เราจบเลยครับผมตัดไม้อยู่ครับเอ้ย
เอาไม้ทุบหน้า <chuckles>
Stone Age นะครับเข้าสู่ยุคหินนะครับก็ไปทางเดียวกับผมใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยหมูไปไหนแล้ววะ
โอ้โฮ มันเปิด map ใหม่แล้ว
หมูไปไหนแล้ว เฮ้ยเจอจีโอข้างล่างด้วยไปขโมยเตียงเขาเฉย เอ้ยสวัสดีชาวบ้าน
เปิด map ใหม่แล้วมันกระตุกมากเลยอะ
ครับนั่นแหละครับเป็นธรรมดา มองอะไร
เออ เตียงทุบ ๆ ไปเหอะ ตายไงก็ไม่ได้เล่นอยู่ดี
เออ เออมองทำไมฮะ
บ้านกู <chuckles> โอ้โฮแม่งวาร์ปได้ด้วย
<laughs> คืออะไรวะ โอ
เออ กด Tab มาแล้วเป็น
้
Neptune smp
เออใช่ผมลืมแก้ครับโทษที พอดีงานงานเร่งครับงานเร่งเฮ้ย
เออ
อาหาร
เอ๊ะ เรามาเดาไหมว่าใครจะตายก่อนกัน
อืมอย่า อย่าพูดเยอะผมว่าได้แน่นอนรับรอง
<chuckles>
ยังไงก็ได้เอ้ยทำไมตรงนี้มีเหวด้วยวะเหวใต้น้ำอ่ะ
ถ้า <unintelligible> ย้าย ย้าย ย้ายบ้านแล้ว อุ๊ย อุ๊ย
อ้าวคุณย้ายบ้านแล้วเหรอครับ ลองเดินเดินไปเจอบ้านคนนะครับ
ไม่มัน หือ
ลองเดินเดินไปเจอบ้านคนนะครับ
ไม่ ยัน ย้ายมาใกล้ ๆ ไม่ได้ไปไกล
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Minecraft นะครับกลับมาอยู่กันในซีรีส์ที่เรารอคอยกันอย่างยาวนานนั่นก็คือ Minecraft Hardcore นะครับซึ่งเราจะใช้เป็นชื่ออะไรดีคุณเสือ Minecraft Hardcore ซีซั่นหนึ่งไหม
อืม แล้วแต่ครับ <chuckles>
อ่าแล้วแต่แล้วแต่ด้วย
แล้วแต่
โอเคแล้วแต่ที่แปลว่าเออนั่นแหละซีซั่นหนึ่งเอ่ออีกคนนึงเขาไม่มานะครับผมก็เลยมาเปิดสองคนโอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ
<chuckles>
เดี๋ยวเราอธิบายก่อนเนาะ Minecraft Hardcore นี่ก็คือเรามีชีวิตเพียงแค่ครั้งเดียวใช่ไหมถ้าเราตายคือไม่สามารถเกิดใหม่ได้แล้วคุณคิดเห็นยังไงบ้างครับกับเอ่อที่ว่ามันเกิดใหม่ไม่ได้ต้องยังไงดีครับ
จริง ๆ ก็ไม่ค่อยชอบอะ เพราะกู ชอบเดินโง่ตาย <chuckles>
ตายโง่คราวนี้เอ่อเวลาเราเล่นเราก็ต้องระวังนะครับโอเคงั้นเราเข้าเนื้อหากันเลยเนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มเอาชีวิตรอดในโหมด hardcore กันเลยดีกว่านะครับไปกันเลยก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับฝากท่านผู้ชมกด Subscribe พวกเรากันด้วยนะครับไปรับชมกันได้เลยครับไปครับคุณเสือเดี๋ยวผม
<chuckles>
ตัดไม้เลยดีกว่าเหตุผลที่ผมต้องบอกว่าทำไมต้อง Subscribe นะครับเพราะว่าเดี๋ยวคนว่าเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาอะไรกันแน่ก็ Subscribe ก็ได้อะ ถ้าคนเขาอยากกดไลค์เดี๋ยวเขากดเองเออถ้าคอนเทนต์ดีจริง อ่าไม่เป็นไร วันนี้เราก็มาเปิด อย่างที่บอกนะครับซีรีส์เราเปิดกันสองคน
โอ้
เหตุผลก็คือฮะอยากลาออก
อยากลาออก คนบิด <chuckles>
อะไรคืออยากลาออก
ฮะ ใช่แล้ว
ได้
ไม่ใช่อยากลาออกฮัลโหล
เอาเหรอได้ยินว่าอยากลาออกงงเลยทุบไม้ครับทุบไม้สักราชใหม่แล้วก็ต้องทุบไม้แต่ห้ามตายนะครับ เพราะถ้าตายปุ๊บซีรีส์เราจบเลยเฉพาะช่องนั้น
นี่ ๆ ๆ ๆ คุณอยู่ไหนครับ?
ๆอะไรครับ
คุณอยู่นี่ใช่ไหมครับ?
ว่าไงครับ ครับผมตัดไม้อยู่ครับเอ้ย
อือ เอาไม้ทุบหน้า <chuckles>
ทำไหมนี่ดิทำโต๊ะ craft ดิ crafting table อ่ะ
เออว่ะ
เออเนาะทำไมไม่ทำอ่ะ
ครับไงวะ?
โอ้ยสภาพเลิกเล่น Minecraft กี่ปีแล้วเนี่ย
อ๋อๆ อ้าว ครับแล้วเหรอ?
เออไม่รอแล้วโอเคเพราะกูคืนมา เอ้าเฮ้ยโทษทีกูลืมปิดอันนั้นว่ะมันเป็น first position ว่ะอ่ะหายแล้วโอเคผมแก้แล้วโอเคท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเราตัดไม้แล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าไปหาที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งเนาะอืมมันจะ
อ่าคุณเห็นน้ำตรงนี้ไหมครับ?
dead air ทำไม ตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับ
แป๊บนึงครับผมตัดไม้อยู่เดี๋ยวเดินไปดู ไหนครับทำไมครับ
<chuckles> ตรงนี้ครับ น้ำมันไม่ได้ท่วมนะครับตรงนี้
อ๋อทำไมครับนะ
มันแค่รอการระบาย
โอ้ย
<chuckles>
<laughs> โอ
คุ้น ๆไหม
้ คุ้นจังวะอยากได้หินได้หินอยู่ไหนเฮ้ยเดินห้ามกระโดดรัวๆนี่หว่าลืมไปว่าเราต้องเดินระวังระวังด้วยเฮ้ย
<chuckles> เฮ้ย เฮ้ย ๆ ๆ ๆ เราอย่าวิ่งนะ คุณต้อง
มันมีภูเขาหินตรงนั้นน่ะ
หือ
เฮ้ยตรงนี้ก็มีหินด้วยมั้ยเอ้ยเดี๋ยวนะลงไงวะเนี่ยเฮ้ยทาน
โอ้
ไม่ได้ทำที่ขุดมาที่ขุดขอเป็นที่ขุด
ทำไมทำไมเดินวาร์ปงั้นวะ
pickaxe เน็ตเน็ตเป้าเน็ตมันดีเกินพอดีใช้เน็ตซิม Stone Age นะครับเข้าสู่ยุคหินนะครับอะไรเสียง
โอ้โฮ
auto-tune เหรอ
ใช่
หรอจริงดิ
มันแย่มาก
สภาพ ครับมันแย่มากครับนั่นแหละครับ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โฮ
โดครับ
กว่าจะ
ผมเจอก่อน
กว่าจะ ได้ของ โอ้โฮ
ผมได้เหล็กแล้วครับสองอันเป็นไงล่ะครับ
โอ้ ยอดไปเลยครับ
Getting and upgrade getting เออไม่ใช่ getting เดี๋ยวไปเติมตัว R ทำไมวะเฮ้ยซอกอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ๆ
ตัน
เฮ้ย โอ้โฮ
อะไรครับ
<chuckles> โคตรว้าวเลย
อ่าเน็ตมันไม่ดีครับคุณต้องทำใจผมยังไม่ได้ซื้อเราเตอร์ใหม่ต้องเล่นแบบว้าๆไปก่อนขออภัยคนดูด้วยนะครับต้องเข้าใจปัญหาด้านเทคนิคเออพยายามจะแก้ให้ได้มันยังแก้ไม่ได้รอก่อนมันใช้ตังค์ครับ
ต้องใช้ตังค์
ผมขุดถ่านขุดอะไรเสร็จก่อนเรามูฟไปเลยคุณเอาไปเลยแหม
อือ ช่วยคุณไง ช่วยคุณ
โอ้ครับกูเดี๋ยวเอานี่
<chuckles>
stone axe เออใครไม่ axe แต่ stone axe นะครับแล้วก็เอา stone sword เออ
อุ๊ย ตรงนี้มีถ้ำให้ลง
sword ไหนทำไหนเออตรงไหนวะ
ตรงเนี้ยเนี่ย
มึงกระโดดลงไปดิ
ตายสิ <chuckles>
ตายดิ <laughs> พูดพร้อมกันเด้อเฮ้ยน่ากลัววะไปดีกว่าวะเฮ้ย
มัน มัน
เราอยากได้อาหารน่ะคุณได้ยินเสียงอาหารปะเฮ้ยเหี่ยวอีกแล้วเหรอ
อุ๊ย โอ้โฮ
ก็ไปทางเดียวกับผมใช่ไหมเนี่ยยังเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวเนี้ยแถวสปาวเอออย่าลืมจดพิกัดจุ๊บผมถ่ายรูปไปก่อนเฮ้ยหมูไปไหนแล้ววะอะ
อืม มันเปิด map ใหม่แล้ว
หมูไปไหนวะ เฮ้ยเจอจีโอข้างล่างด้วย ที่เกิดไอ้คริสตัลม่วงๆอ่ะ
Amethyst <chuckles> ตรงนั้นหมู่บ้านเลี้ยวขวาเนี่ยจุกนะครับเกิดมา
เออหมูผมหายไปไหนอ่ะ หมู่บ้านอยู่ไหน
ฮะ หมูเหรอ
ใช่เมื่อกี้ผมเห็นหมูอยู่แล้วเดินไปแล้วมันหายไปเลยอะแก เฮ้ย ครบสามตัวพอดีกูทำเตียงได้แล้วแล้วมึงไปโดเตียงที่หมู่บ้านก็ได้
ฮะ
ไปโดเตียงที่หมู่บ้านก็ได้ถ้าเจอหมู่บ้าน อ้าวฝนตก อ้าวทำไมฝนตกอ่ะ ฝนตกทำไมตอนถ่ายคลิป
เฮ้ยนี่ไงหมู
สภาพ เฮ้ย ผมเจอผู้เล่นนะผมฆ่าทิ้งได้ไหมไม่ต้องเดินระวังนะเนี่ยไม่งั้นตายโง่เนี่ย อย่าลืมถ่ายปกด้วยนะครับ ไปไหนวะ เฮ้ย หมูเต็มเลย เออ อาหารเราอะทำไงอะ ไม่ฆ่าแล้วก็ว่ายังไงอยู่ ซีด เขาขำอะไรวะ
เช็ดหืม
เขาขำอะไรวะ
ยังไม่อะไรเลย
เฮ้ย ลาวา
เฮ้ยมีลาวาตรงนี้เฮ้ยบ่อออนเซ็น
กระโดดเลย กระโดดเลย
ทำไมน้ำเป็นงี้วะ
นั่นดิ เดี๋ยวนะ ผมปลูกคืนก่อน เดี๋ยวคนมาที่หลังเขาไม่มีอ้อยใช้ เออ ปลูกคืนก่อน
ไปมาอีก
อ่า เผื่อมีคนมาเล่นกับเรา ในอนาคต อ๋อ อ๋อ ไม่รู้อ่ะ มันพูดอะไร เรารู้เดี๋ยวว่าเออ
โอ้โห
นั่นแหละ ขโมยเตียงละ ไม่ต้องคราฟ ขนแกะครบนะ แต่ไม่เอา ไปขโมยเตียงเขาเฉย เอ้ย สวัสดีชาวบ้าน
เปิดแมปใหม่แล้วมันกระตุกมากเลย
ครับ นั่นแหละครับ เป็นธรรมดา
ตอนนี้ยังไม่โหลดเหรอรอบๆยังไม่โหลดเหรอกระตุกมากเลย
ของผมโหลดปกติเลยครับ ลื่นมาก คุณตีเรื่องโกเลมดูดิ ถ้าคุณเนี่ยได้เหล็ก เฮ้ย แมวดำ
อืมตอนนี้คงไม่ไหวอะ
ทำไมถึงไม่ไหวครับ <laughs> เล่นอย่างนี้เลยเหรอ
<chuckles> ก็ถ้าผมตีผมก็ตายสั้นเลยนะซีรีส์นี้
เออ เออว่ะเนาะ เดี๋ยวนะ ผมคราฟไอ้นี่ก่อน เอ่อ เฟอร์แนนซ์ เสร็จแล้วแล้วก็ cooking อาหารสักครู่นะครับ เออวัวไม่ใช่ ไม่ใช่มึง
เมื่อไหร่จะมืด
นั่นเกะ อันนี้มันก็มืดมากนะ มองอะไรไม่เห็นเลย ฝนมันตกอ่ะ นี่ขนาดเปิด shader นะ
ยังไม่มืด
เราของเรามันแบบมันมืดมากเลย ฝน
เราอยากนอนอะอยากให้มันฝนหยุดตก
ถล่มอ่ะ นอนดิ นอนได้ปะ มันนอนไม่ได้อ่ะมันไม่ใช่ Thunderstorm
เฮ้ยเปลี่ยนเตียงเปลี่ยนเตียง ไม่เอาเตียง
กูกลับไปที่เตียงกันครับ
เฮ้ย Furnace หา ย
What the fuck เดี๋ยวกลับไปที่เตียงก่อนนะครับ อ้าวเตียงอยู่ไหนวะ อ้าวเตียงอยู่ที่ตัวนะวะแล้วกลับมาทำไม กลับมาทำไม นอนเร็ว เดี๋ยว creeper เกิด มองอะไร
เออ เตียงทุบ ๆ ไปเหอะ ตายไงก็ไม่ได้เล่นอยู่ดี
เออ เออ มองทำไม ฮะ ไม่เคยเห็นเหรอ <laughs> เออ สักทีไหม
บ้านกู <chuckles> โอ้โฮแม่งวาร์ปได้ด้วย
<laughs> คืออะไรวะ เน็ตไง เน็ตไม่ค่อยดี เฮ้ย ทำไมภูเขามันเกิดอย่างงี้วะ ช้าง bug ปะเนี่ย
เฮ้ย แมว
ไม่ bug นะ
เฮ้ย มันเล่นกับ มันมันเล่นกับแมว
ช้างไม่ได้ bug ใช่ไหม ผมอยู่ตรง เอ่อ ตรงเนี้ย พิกัดเท่าไหร่วะ
ตรงไหนวะ?
สองสี่ศูนย์ สามสองเจ็ด บวกทั้งคู่ ทำไมตรงนี้มันมีภูเขาได้วะ ไบโอแม่ง คือมันเจนแปลกๆว่ะ แปลกมาก ผมไปเรื่อยตอนนี้
อ๋อภูเขาตรงนั้นเหรอ?
ภูเขากลางน้ำอ่ะ ปกติไม่ค่อยมี
ไม่ มันเปิด map แล้วมันกระตุกอะ
คุณก็เล่นแบบปิด shader ไป ภาพ part หนึ่งอยู่ไหนวะ <laughs> เราต้องไปถ่ายภาพด้วย
ฮะ
ต้นไม้ลอยได้ ไปต้องเดินระวังระวังนะเนี่ย ลืมไปว่าเราเล่น hardcore mode
อ๋อภูเขาตรงนี้เหรอ?ก็
อ่ะฮะ
มัน render ปกติ
เดี๋ยวผมจะไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะไม่บอกพิกัด คนดูจะเห็นก็ต่อเมื่อแบบผมกดนะครับ ถ้าผมกดพิกัดก็เมื่อนั้นแหละครับ คุณถึงจะเห็นพิกัด ผมกดไปแค่รอบสองรอบเองมั้งใช่ไหมมีลา มีอะไรด้วย ช่วงนี้ใครจะออกไปไหนก็อย่าลืมใส่หน้ากากกันฝุ่นด้วยนะครับ <laughs> ฝุ่นแบบอย่างเยอะเนาะ สภาพ
ใช่ไหม
ชีวิต ชีวิตไม่ค่อยปลอดภัยเลย เอ้ย ผมทำเรือดีกว่าวะ
เดี๋ยวเราเดินทางดีกว่า
เออ ก็นิดนึงแหละ
เออ ตั้งนิดหนึ่ง <chuckles>
เอาเถอะ สักนิดสักหน่อย จะเป็นไรไป
ทำไมอะ
อู้ อยากได้ภาพ shader ป่ะ อ๋อ ไหนดูหน่อยซิ ว่ามีอะไรบ้าง คุณมาพิกัดฝั่งไหนอะ มาทางเดียวกับผมปะเนี่ย
อืม ผมจะไป Z ติดลบกับ Y ที่เป็น เอ่อ <chuckles>
Y เท่าไหร่
บวกแล้วกัน
เอ้ยไม่ใช่ Y X หรือเปล่า
เออ X X X บวกแล้วกัน ถ้า Y บวกก็ขึ้นฟ้า <chuckles>
Y บวกก็ Y Y พร้อมจะใส่เดี่ยวกับคุณ
ถ้าติดลบก็ลงดิน ฮะ
Y บวก ก็ Y พร้อมจะใส่เดี่ยวกับคุณ คนชื่อ Y
ไปตก
เออโห ผมเจอทุ่งหญ้าแพลนนะครับ ผมก็ใส่กับวัวรัวๆเลยครับ
อืม ผมก็อยู่ Plan นะ
เอ๊ะ อยู่แพลนเหมือนกันเหรอ แพลนไหนครับ
อืม
แพลนนี้จะไป เที่ยวไหนครับ
Plan A <chuckles> ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
Plan A Plan B
แผ่น C แผ่น D โอ
เออ กด Tab มาแล้วเป็น
้
Neptune smp
เออใช่ผมลืมแก้ครับโทษที พอดีงานงานเร่งครับงานเร่ง
เออ
เดี๋ยวค่อยแก้ครับ
ก็ควรไปก๊อบปี้มา
เป็นเนปจูน เอส เอ็ม พีด้วยนะ เออผม ผมลืมแก้ plugin ครับ โทษทีมันรีบไปหน่อย
ไม่คุณ คุณไปก๊อบปี้ตัว อ่า
ผมยกไปทางดุนเลยครับเปลี่ยนแค่แบบ
อะไรอะ <chuckles> ตัว Neptune มา
ใช่ รีบไงรีบ อย่ากด tab ไว้ดิ
ไม่ได้
อายเขาสภาพ ใช่ปะไทก้าวะ
โอ้
เออหน่วงว่ะตรงนี้แบบเพิ่งโหลดแน่เลย
พี่นวง ไม่ใช่ <chuckles>
ไม่ใช่
อะ
เออผมเจอ pumpkin นะครับ เก็บก่อน เราได้ฟักทองมาแล้วทำไมป่าเยอะจังเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่ต้องข้าม ไม่ต้องข้ามน้ำ เหมือนเราเห็นมีแผ่นดิน เราวิ่งไปดูก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่มี creeper นะ creeper นี่ตัวอันตรายเลย โอ้
<chuckles>
พื้นไม่มี
แม่
มาแล้ว เออ แน่นอน <laughs> ลืมเปิด replay อืม
โอ้โฮ
ทำไมมันมืดจังว่าป่านี้
เฮ้ยวัว โอ้โฮ แม่ง warp ไปด้วยไอ้เหี้ย
ป่านี้อย่างมืดอ่ะ
เฮ้ย ๆๆ
เฮ้ย ต้นใหญ่
โอ้ ห่าง
เจอต้นใหญ่ด้วยว่ะ อืม เอาเรื่อง
เฮ้ย ตรงนี้สวย มัน พิกัดนี้มันใช้ได้ไหมวะ โอ้ <chuckles> พิกัด คุณ คุณจะไปพิกัดหลักร้อยหรือหลักพันครับ <chuckles>
ผมไปเรื่อยๆครับจนกว่าผมจะถูกใจ
อ๋อ
ตอนนี้ผมแบบยังลังเลอยู่ ไม่ค่อยแน่ใจ เออ sapling drop ให้เราที ตัดอีกต้นหนึ่งดิ ข้างๆกันนะ
งั้นผมอยู่หลักร้อย
หลักร้อยเชิญเลยครับ ผมก็คาบเกี่ยวระหว่างหลักร้อยกับหลักพันเนี่ยแหละครับแถวๆนี้แหละ ไม่ไปไกลมากหรอก เพราะว่าต่อทางเดินยาวครับ มันไกล
พันต้น ๆ ได้ไหม <chuckles> เรียกว่าพันต้น
แล้วแต่คุณเลยครับ
ๆ
<laughs> บ้าน บ้านอยากได้ไกลก็เดินไกลหน่อย ก็ทำทางเดินเองด้วยนะครับ
ไปตรงนี้
ผมบอกไปแค่นั้นแหละ ทำทางเดินมาต่อเองนะครับ
เฮ้ยใครเขาทำกัน
อ๋อ ให้คนอื่นทำเหรอครับ ช่วยเหรอครับ อุ้ย อย่าช่วยนะครับ โอ้ย เสียง
เฮ้ย คือ
<laughs> อย่าอย่าขยี้ผมนะครับ
ผมยังไม่ได้บอกว่าจะให้ใครทำเลย
คำรับจบยังไม่รู้ sapling drop ยัง ยังไม่ drop อีกเหรอ เอ้ย drop ละ โอ้ย อยู่นู่น
ถ่านหนึ่ง ก้อนเผาได้เท่าไรนะ แปด ชิ้นเปล่า หรือ เจ็ด ชิ้น
อ่า แปดครับ แปด
Furnace ธรรมดานะ
เออ นั่นแหละ แปด
เฮ้ย นีๆ
ถ้าผิดก็ดูวิกิ่พีได้ครับ
ๆ นี่ เนื้อเพื่อนนายอร่อยมากเลยนะ รู้เปล่า
ทำไมอ่ะ
อุ๊ย ๆ แม่ง warp ไปด้วย <chuckles> เนื้อวัวไง กินเนื้อวัวอ้างวัว
อ๋อ
<chuckles> กินเนื้อเพื่อนมันต่อหน้า มัน
เคยเห็นหมูกินหมูเปล่า
อุ๊ย
เอ้ยหมูก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ เคยเห็นแต่ไก่กินไก่ <chuckles>
ทำไมนอนไม่ได้วะโอ้โหแสง แสงกำลังจะลับขอบฟ้า
อู้ เปิด Shader แล้วแบบสุดยอดมาก เออ ก็เปิดได้แล้วนี่หว่า ก็ไม่ได้เปิด
โห
map แล้ว
หน้าสว่างเลย
<chuckles>
แสงสวยมาก เฮ้ยพื้นไม่สวยเลยวะกลับดีกว่า
อ้าว
<coughs> เฮ้ย
นอนกันไหมครับ?
นอนครับนอนนอนได้ยังนอนได้แล้วเนาะ นอนเร็วนอนเร็วเดี๋ยว creeper เกิดนอนเร็ว
นอนเร็ว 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 <chuckles> ทำไมนอนเร็วจังครับ
รีบครับ
อ๋อ อ๋อ ไม่เล่นแบบ อ๋อ พอดีรักสุขภาพ อย่างเงี้ยเหรอ <chuckles>
ไม่ใช่รีบครับหวาดเสียวมากเลยวะถ้าตายขึ้นมานะ
อ้าวเหรอ
<laughs> เดี๋ยวนะเอาเนื้อไว้มือซ้ายถ้า creeper ระเบิดยังไงผมก็ไม่รอดครับ คือเกาะเรา ยังไม่มีเลยครับ อย่าว่าแต่นี้นะทำไมมันมืดจังวะตรงเนี้ย
Shader มันออกมืด เปลี่ยน Shader แป๊บหนึ่ง
อืม มืดมากเลย เฮ้ยเจออะไรอะ อะไรน่ะ
เออ สว่างขึ้นเยอะ Shader
เดี๋ยว
หือ
โหป่าต้นอย่างใหญ่ สภาพ ไม่ไหวเว้ยใหญ่ไปไม่หมายถึงว่าเดี๋ยวไม่แวะกลับมาแล้วไงเอ้ยน้องหมาไม่มีกระดูกว่ะ
อ้าว
ไม่ได้อันนี้มาเดี๋ยวค่อยมาใหม่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยขวางทางไม่เข้าไป หมายถึงเบอร์รี่ไม่ใช่หมา
ฮะ
เออเฮ้ย มีต้นรัดเคฟด้วยว่ะ ต้นไม้ที่มันมีถ้ำด้านใต้อ่ะงั้นเดี๋ยวผมกลับไปทางเดิมดีกว่าว่ะ ทางนี้ไม่ไม่ค่อย work อ่ะ คุณอยู่พิกัดเท่าไหร่อ่ะ
ต้องบอกด้วยเหรอ
อ่าต้องบอกด้วยเหรออ่าโอเคโอเคทำท็อตก่อนดีกว่า
<chuckles>
เราลืมสิ่งสำคัญไปได้ไง <coughs> นั่นก็คือแสงสว่าง
ตรงนี้เป็นไงเอ่ย ฮัลโหล โอ้
ตอนนี้ผมเดินไปแบบมีจุดหมายนะครับก็คือหาที่สร้างบ้านแต่ไอความไม่มีจุดหมายของผมนั่นก็คือ
เอ่อเมื่อกี้เห็น
เมื่อไหร่จะเจอไบโอมที่ถูกใจวะเอออะไรแบบนี้ คือแบบมันสวยนะที่เดินมามันสวยแต่แบบ เออมันต้องถางเยอะเลยแหละ
ขออีก ขออีก <chuckles> อยากได้สวยกว่านี้ งี้เหรอ <chuckles>
เฮ้ย อาหาร
เอ๊ะ เรามาเดาไหมว่าใครจะตายก่อนกัน
อืมอย่า อย่าพูดเยอะ
<chuckles> เอาน่าถือว่าเป็นการแช่งคน
อย่าพูดเยอะ
<chuckles> ไม่ Hardcore เพิ่งเคยเล่นมั้ง <chuckles>
จริงดิ
<chuckles>
เพิ่งเคยเล่น hardcore จริงดิ
ใช่
โอ้ยกระแทก สภาพ มันอยู่สูงมากเลยอ่ะ โอ้โห บ้าบอ ลงไปยังไงก่อน เฮ้ย
เฮ้ยมีเต่าอู้ เต่าน้อย น้อยไหมไม่รู้ตัวใหญ่มาก <chuckles>
เฮ้ย หลุมเหมือน creeper ระเบิดเลยวะ แต่ไม่ใช่
เดี๋ยวตรงนี้อาหารเพียบเลย
เฮ้ย เฮ้ย มีลาวาตรงนี้ด้วยเหรอ มีลาวาตรงนี้ด้วย ใช่ไหม
ต้องขังแล้ว
อุ้ยง่ายเลยทีนี้ ตรงนี้ติดทะเลด้วยว่ะ อืม พื้นที่ติดทะเลนี่ ผมว่า อย่าอยู่ใกล้ทะเลเลย ไม่ค่อยดี ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ มันต้องกลับมาฝั่งนี้ว่ะ เพราะว่าฝั่งเมื่อกี้มันตั้งบ้านไม่ได้ มันเป็นภูเขา ถามว่ามันตั้งได้ไหม มันได้แหละ แต่ว่า มันจะสร้างยังไงก่อน ภูเขายังสูง เราก็ต้องสร้างบนภูเขาไง ใช่ไหม แต่เราต้องขุดภูเขาด้วยอะ แบบไปฝังอยู่ในนั้นอะ ไม่ ไม่เอาดีกว่า ถ้าเป็นอย่างนั้น เอ้ย จะหิวตายอะ
อืมผมปลูกข้าว <chuckles> พอดีปลูกข้าวมานะ
เออ เฮ้ย ไฟไหม้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแสดงว่ามีลาวาแถวนั้น
เฮ้ย ตรงนี้ได้ปะ ผมไม่ค่อยอยากเอา biome plains มาสร้างบ้านนะ เพราะเราจะเอาไว้สร้างอย่างอื่น มันเสียดายของนะ จริงๆ
<chuckles> แล้วดูเราอยู่ biome Plains
โหสาหร่ายแหลกเว้ย
เฮ้ย biome
เฮ้ย
สวย
เฮ้ย หมู่บ้านว่ะ ไม่ใช่ wooden ดิ มันชื่อ biome dark oak อะ เออ
อ๋อ dark oak เฮ้ย
เฮ้ย
biome
เฮ้ย หมา หมามีชุดเกราะ ใช่ไหม เอ้ย หมามีชุดหนัง
ฮะมีด้วยเหรอ
หมาหมามีเสื้อ ใช่ เราเจอ
ฮะ มันมีด้วยเหรอ
มีดิ
มันคือไอ้นั่นหรือเปล่าไอ้ skin หมาที่มันเปลี่ยนใหม่
เออนั่นแหละ สีน้ำตาลน้ำตาลอ่ะ เราไม่รู้เขาเรียกอะไร เพราะเราไม่ค่อยได้เล่น กับเวอร์ชันใหม่เลยผมว่าผมเอาเรือมาแล้วก็เราไปกันดีกว่า
อ๋อ
เออ เฮ้ย กลับมาทางเดิมวะเนี่ย ถามจริง เดินไปเดินมากลับมาทางเดิมเหรอ
ไม่ ไม่ shader ตัวนี้มันเฟรมมันได้เยอะกว่า shader ตัวเมื่อกี้วะ เออแล้วทำไมเราไม่เปลี่ยน
พิกัดคุณถึงพันไหมอะ
ไม่อยู่หลักร้อยหมดเลย
เหรอ แล้วอยู่ใกล้ทะเลปะ
ไม่
เหรอ ไม่อยู่ใกล้ทะเลซะด้วย เอ่อ ตรงที่อยู่เป็น biome อะไร plains เหรอ
ใช่ Plains
แล้วข้างๆอ่ะ biome อะไร รอบๆอ่ะมี biome อะไรบ้าง
มีป่าเป็น forest
มีป่าเป็น forest แล้วมีอะไรอีก
มีมี beach
beach bird หรือ beach
ชายหาด
beach อ๋อ
ชายหาด
ผม plains แล้วก็ biome เอ่อ มันมี river มีแม่น้ำ มีบึง มี
ที่เรามีแม่น้ำอยู่
เอ่อ มี taiga แล้วก็มี forest
เฮ้ย taiga
แพลนก็มีแพลนก็มีแพลนตอนนี้คือเดินอยู่
ไอ้ยา
เดินแพลนจะมืดอีกอะยังหาที่ตั้งบ้านไม่ได้ผมว่าผมไปตั้งตรง biome นั่นแหละ แต่มันต้องตัด
ชอบไปอมเขียด ชอบตั้งบ้านเขียด
มันต้องตัดต้นไม้เยอะ ผมว่าผมตั้งนี้ดีกว่าได้ไหม เออเนี่ยแถวๆเนี้ยเพราะว่าไอ้ตรงนู้นมันต้องถางเยอะไง เดี๋ยวเราถางพื้นที่อะไรดีกว่า นะครับเดี๋ยว ทำ shovel ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว เราจะได้มีพื้นที่เรียบๆในการวางของ
คอกวัวก่อน เพราะสัตว์มันเยอะมากจะเลี้ยง
ใช่
โอ้เน็ต
โอ้เน็ตโอ้โอ้เน็ต
เสียง ไม่
เน็ตมันดีเกินเหรอ
เน็ตมัน auto-tune
อ๋อ ต้องทำใจครับยังไม่ได้
auto-tune
ยังไม่ได้จัดการเราเตอร์ ถ้าจัดการแล้วถ้าเน็ตผมแบบไม่ auto-tune แล้วคุณได้ยินเสียง auto-tune ผมบอกเลยอันนั้นเน็ตคุณแล้วล่ะครับความที่ว่าหอนะ ของผมอยู่หอ ก็จะแบบ อินเทอร์เน็ตมันก็จะมีข้อจำกัดนิดนึง เพราะรอบนี้ไม่ได้ติดเน็ตเองด้วย
ไม่นิดหนึ่งอ่ะใหญ่หลวง <chuckles>
อ๋อไม่ใหญ่
ระดับประเทศ
แก้ปัญหาได้ไม่ใช่ปัญหาหรอก โอเคนอนได้นะ
นอนแล้วเนี่ย
เราไม่บอกไม่มานอนคนเดียวเช้าวะ ไม่น่านะ
นอนคนเดียวเช้าเนี่ยจำได้ว่าลงไว้เนี่ย
หรอ ไม่รู้แหละ ทำ เอ่อหีบก่อนนะครับ เชดนั่นเอง
ลำอุ้ย <chuckles> โอ้โห
เราได้หีบมาแล้วอ๋อไม่มีที่วางไว้ เก็บของก่อน อะเตาเผา อันแน่ วางตรงนี้ แล้วก็อืมเหล็ก เหล็กเดี๋ยวเก็บไปกล่อง อ่าอันนี้เออทำอีกกล่องหนึ่งดิ นั่นแหละครับอ่าเปิดหน้านี้ขึ้นมาดิ กล่องกล่องกล่อง ทำกล่องสัก อีก สองอัน เรียบร้อย เก็บพืชผลทางการเกษตรครับ อาหารเอาอาหารอันนี้ซีดเดี๋ยวเราปลูกทันที อะไรแกะเหรอไม่ใช่ม้าใช่ไหม สีดำเหมือนกันด้วย
<chuckles> มันไม่โตอ่ะมันไม่เหมือนสกายแฟกอะที่กดชิปไปเต้นใส่ต้นไม้แล้วต้นไม้จะโต
สภาพโอ้ยที่ขุดพัง
<chuckles>
shovel เจ๊ง ครับ shovel ใหม่ดีรออะไร
โอ้ ไปทำอะไรตรงนั้นวะ
อ๋อไม่รู้ดิ ผมไม่มี shovel อะ
ไอ้ข้าวกูเมื่อไหร่จะโต
งานเข้าจริง
เอ๊ะ
อ่าโอเคเราได้เหมืองนะครับจังหวะนี้ขุดเองเลยครับ
เอา
เจ๋งแจ๋วบอกเลย นี่ ขุดมาเพิ่มพอดีแบบไม่มีไง คนมันไม่มีเราก็ต้องหาเพิ่มมีคนทำปศุสัตว์ครับ
<chuckles>
เอาเรื่องผมยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยผมเพิ่งตั้งวางของเอง
อ๋อนั่นบ้านมันนี่หว่า
โอ้ โอเคเอ้ยเอาเรื่องเนาะเอาเรื่อง
หมีเหลือง
มาครับจังหวะนี้
<chuckles>
เราคราฟโชเวลมาอีกอันนึงมาเราเก็บตรงนี้ให้มันเสร็จๆไป ไม่ไปทำอย่างอื่นต่อ พอดีเมื่อกี้มันเจ๊งบงซะก่อนนะนะ
มีเต่าด้วย <chuckles>
โอเคเสร็จแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมเก็บ dirt หรือดินไว้ก่อน
กระตุกอะ เปิด map แล้วมันกระตุกอะ
แล้วก็ อ่าฮะปิ้งอาหารก่อนอ้าวทำไมเราไม่ทำเตา smoke วะ เออ จะได้แบบเผาอาหารได้แบบรวดเร็ว
เฮ้ย ตรงนี้สวย เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้สร้างบ้านสวยกว่าไหม
ปึ๊บ โอเค เตา smoke อาหารนี่เราต้องทำอันนี้ไหมครับ
บ้านอยู่ใกล้
เดี๋ยวนะ เราลืมสิ่งนี้ไม่ได้ เราไปหาพื้นที่กันแป๊บหนึ่ง ตรงไหนว่าได้แล้วเอาตรงนี้แหละ ผมว่าได้แน่นอนรับรอง ยังไงก็ได้เอ้ยทำไมตรงนี้มีเหวด้วยวะเหวใต้น้ำอ่ะ
สร้างบ้านตรงนี้ดีกว่า ย้าย ย้าย ย้ายบ้านแล้ว อุ๊ย อุ๊ย
เอาคุณย้ายบ้านแล้วเหรอครับ ลองเดินเดินไปเจอบ้านคนนะครับ
เฮ้ยมัน หือ
ลองเดินเดินไปเจอบ้านคนนะครับ
ไม่ ยัน ย้ายมาใกล้ ๆ ไม่ได้ไปไกล มันตรงนี้มันสวย
เอาเหรอ อ๋อ
เออ
เอาเรื่อง
เฮ้ย มีลาวาด้วย
ดีแล้วดีแล้ว จะได้มีแหล่งพลังงาน อ่ะโอเค
พลังงาน
เราได้พื้นที่ทำการเกษตรแล้ว เขาทำปศุสัตว์ผมทำการเกษตรเอาดิ
ทำเกษตรผมทำไปนานแล้วนะ <chuckles>
รื้อก่อน รื้อหญ้าทิ้งก่อน
กลัว
ไม่ใช่เฮ้ย
<chuckles>
รื้อหญ้าทิ้งก่อนมันรก ขัดขวางลูกตาเหลือเกิน คือจริงๆมันแบบเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้ไง จะเก็บไว้ทำไม ปลูกข้าวให้หมดเลยครับนี่น้ำกำลัง ไปอย่างทั่วถึง อันนี้ทุบทิ้งก็ได้นะ เออนี่แหละ
เฮ้ย มันเป็น เหมือนถ้ำอะ ด้านบนนั้นก็อุ๊ย
ตรงไหนน้ำไปไม่ถึงมันก็จะแห้งเองนะครับอันนี้
ๆ
ปล่อยมันไว้
เฮ้ยไม่ไปเหว
โอเค เดี๋ยว ของผมตัด part แรกก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้านะ วันนี้พอดีตอนนี้ part แรกผมได้ความคืบหน้าก็ได้ที่อยู่ตั้งบ้านแล้วเนาะ แต่จริงๆอ่ะ
ใช่
ใจจริงๆเราจะตั้งบ้านตรงนู้นนะเดี๋ยวที่ซูมไปตรงนั้น ไม่แน่ก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวดูก่อน แต่ส่วน biome ตรงนั้นเอ่อเก็บไว้ก่อนนะครับ teaser เก็บไว้ก่อน อย่า
Teaser ด้วย
แบบไม่ใช่ว่า teaser ดิ เก็บเก็บไว้ก่อนความลับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็เป็นเอ่อฟาร์มการเกษตร ไม่ได้ต่อออกไปนะ อันนี้มันเป็นธรรมชาติเลยนะ ไม่ได้ทุบอะไรเยอะ
อันนี้เราจะย้ายเกาะ
นี่ตามนี้
<chuckles>
เอาเป็นว่าสำหรับคลิปใน episode แรก Minecraft Hardcore เราจบกันไปเพียงนี้กันแล้วกันนะครับ ฝากติดตามผลงานช่องอะไรนะ อันนี้ลงช่องช่องไหนวะ ลงช่อง BEEMMYZ แล้วกันนะครับนะ โอเค หรือไม่ก็เดี๋ยวลงอีกช่องหนึ่งช่องรอง เดี๋ยวถ้าลงช่องไหนเดี๋ยวใส่ช่องนั้นนะครับ โอเค แล้วก็ฝากติดตามคุณเสือด้วยนะครับ ชื่ออะไรครับ
มาแล้ว
ชื่อช่อง อะไรนะ
อ่า เปลี่ยนใหม่แล้ว เป็น ShiroTora
อะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ShiroTora ตามแท็บเลย กดแท็บดู เออ
ชีโร่โทระ อ๋อ ได้ยินมาทัวร์ทัวร์อะไรไม่งง โอเค เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไปตามผลงานพวกเราด้วยนะครับ
<chuckles> มีด้วยเหรอ มีอย่างงั้นด้วยเหรอ
แล้วก็ ฝาก subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกัน
<chuckles> กด กดกด
part หน้าไปแล้ว
กดอะไรนะ
มากดสั่นกระดิ่ง เสียงกระตุกเหรอ
<chuckles> อ๋อ กด
เออ ไปแล้ว
<chuckles>
bye
<chuckles>
bye
เฮ้ย
เฮ้ยยังไม่ตายนะครับ part แรก
<chuckles>